สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยเลขมงคลของคุณของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในเดือนตุลาคม พศ 2565 นะคะ หมอก็ขอ Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดในราศีตุลหรือลัคนาตุลหรือผู้ที่เกิดเดือนตุลาทุกท่านนะคะ ขอให้ มีแต่ความสุขสมหวังนะคะ ราศีตุลนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน หมอมินอ่านทางของโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ หมอพูดทุกคลิปนะคะ พลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆหมอไม่ได้เจาะจงไปบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อยากให้คุณดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด ไพ่ความรักนี้อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ ฟังกันเนาะนะคะเพื่อนๆ ไพ่ใบแรกของคุณเลยราศีตุลนะคะ มีแต่เรื่องงานกับเงินออกมาเต็มไปหมดเลย ใบแรกของคุณนะคะเพื่อนๆนะคะเป็นคิงถือเหรียญนะคะคิงถือเหรียญผู้นี้นะคะคุณนิ่งนะช่วงนี้คุณสงบคุณนิ่ง คุณเหมือนหันหน้าสนใจแต่เรื่องการเงินการทองมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานซะมากกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมาแน่นอนล่ะค่ะเพื่อนๆนะคะ ตกตำแหน่งไพ่พวกนี้คือ5ไม้เท้านะคะไพ่ไนท์ถือเหรียญคุณนิ่ง คุณเงียบ อยู่ในหมวดในโซนของตัวเองที่ผ่านมามันมีปัญหาวุ่นวาย ในเรื่องความรักยุ่งเหยิง บางคนนะคะ4ไม้เท้าคุณอาจจะ คบกับใครมาระยะยาว หรือคาดหวังที่จะแต่งงานกัน หรือคบกันมาระยะหนึ่งแล้ว หรือไม่บางท่านก็เป็นครอบครัวแล้ว แต่ความสัมพันธ์นะคะ เพื่อนๆ คุณพยายามแล้วเดมิเชียน พยายามที่จะปรับเปลี่ยน พยายามที่จะ balance พยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะได้ให้เป็นฝั่งเป็นฝาเพื่อเป็นครอบเป็นครัว แต่ความรักความสัมพันธ์มันมีปัญหา5ไม้เท้านี้มันมีหลายฝ่ายเพื่อนๆ เช่น ทัศนคติบางอย่างที่เราไม่ค่อยตรงกันนะคะ เช่นบางอย่างที่เราอยากให้เขาแก้ในสิ่งที่เขาเป็น พอเราพูดมันก็เรื่องเมื่อคือมันเรื่องเดิมอะเรื่องเก่าๆซ้ำๆวนๆเวียนๆที่แก้ไม่ได้ที่เขาแก้ไม่ได้ที่เขาไม่สามารถทำให้เราได้ หรือบางท่านมีปัญหาเรื่องฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องหลายๆฝ่ายมาทำให้พวกคุณมีปัญหาเขาเรียกทับซ้อนกันไปอีกนะคะ ไนท์ถือเหรียญเพื่อนๆบางคนอาจจะเป็นความรัก ที่มันนิ่งมันเฉยแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าบางคนอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์มันนิ่งคุณพยายามที่จะปรับพยายามที่จะ balance และในความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ ดูไพ่นางฟ้าของคุณนะมันตรงกับคุณมากเลย Love yourself first ตอนนี้คุณบอกว่าคุณกลับมารักตัวเอง พอดีกว่าเหนื่อยแล้วกับความสัมพันธ์นะคะ คุณ fix ไปที่การเงินการทองมากกว่า การเงินนะคะเพื่อนๆนะคะ The Star ขึ้นมากับ9เหรียญ คุณบอกว่าคุณก็มีเกียรตินะมีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเองเราอยู่ในโหมดสวยและรวยมากนะคะ ช่วงนี้เราบอกว่าถ้าความรักมันวุ่นวายเราอยู่กับตัวเองไปก่อนเพื่อนๆ9เหรียญกับ The Star คือคุณมีความสุขกับการเติมเต็มกับตัวเองกับเงินกับทองกับความมั่นคง อยากไปไหนอยากทำอะไรก็ได้ ที่ผ่านมามันเหนื่อยเหลือเกินนะคะ คุณสบายใจที่อยู่กับตัวเองมากกว่าอันนี้หมออ่านตามไพ่นะคะ ตรงนี้มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามดวงชะตาค่ะ Wheel of Fortune ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ มันจะคลี่คลายเพื่อนๆนะคะ เราไม่อยากมีความทุกข์หรอกเรามีความรักเราอยากมีความรักที่มีความสุข มีความมั่นคงและเข้าใจนะเพื่อนๆเอื้ออาทรคือเมตตาต่อกันนะคะ The Wheel of Fortune บางคนก็จากกันเพราะว่า เราหมดวาสนาต่อกันนะเพื่อนๆตรงนี้นะ ขึ้นมานะแต่ถ้าท่านใดที่โสดหมอว่านะคะ ตอนนี้เรารักตัวเองแล้ว นะคะมันคุ้มค่ากับการรอคอยจะมีใครเข้ามานะคะคนที่ support เรา support ทางด้านหัวใจคนที่พยายามเพื่อเรา หนึ่งเหรียญเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลตำแหน่งของคุณมีโชคมีลาภมีข่าวดีจากแดนไกลหมอบอกนิดนึงนะ ราศีตุลนะคะ ในเดือนตุลานะมีดาวโยกย้ายนะคะ ตรงนี้นะหมออยากให้หลังวันที่ 8 เป็นต้นไปแต่ว่าตัวคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จและสมหวังอยู่นะมีดาวอาทิตย์ทับตัวนะเพื่อนๆตรงนี้ อะไรที่มันแย่ๆมันมีเวลาของมันนะเห็นไหมนะคะ The Wheel of Fortune เป็นพลังงานที่มันปรับมันเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ใช่ก็ปล่อยเขาไป The Lover แน่นอนล่ะค่ะ คนโสดมีเสน่ห์มากเลย คุณจะมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าตัวเรารู้สึกว่า เราไม่ได้ไป fix ความรักเราอยู่อยากอยู่เงียบๆ เราอยากได้ความรักที่แน่นอนแหละ ถ้าเข้ามาแล้ว เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีที่งาม คุณก็อยากได้สิ่งนั้นบางคนห่างจากความรักมานะหรือบางคนเริ่มนะคะ เริ่มต้นกับการอยู่กับตัวเองรักตัวเองสนใจเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษนะคะ ตรงนี้นะ The Empress นะคะเพื่อนเรายืนหนึ่งนะ คะเราถ้าใครรักเราเขาจะตามหาเราเองเขาจะให้เกียรติเราเรายืนหนึ่งเราคือ The Empress นี่เป็นดาวศุกร์เป็นเทพธิดาวีนัสนะคะ เราอยู่กับตัวเองแล้วเรามีความสุขเพื่อนๆนะคะ เราเติมเต็มให้กับตัวเองได้ The Empress นี่มันแฝงด้วยความเสียสละเพื่อนๆนะคะ ให้ใจให้คุณค่าให้ความรักทุกสิ่งทุกอย่างบางคนเป็นครอบครัว คุณก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะตอนนี้ มันสิ้นสุดของการให้แล้วคุณก็กลับมาให้ตัวเองรักตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองแล้ว ตอนนี้คุณยืนหนึ่งใครรักเราเดี๋ยวเขาตามหาแล้วเขาต้องปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วย ถ้าคุณโสดคุณจะมีคนเข้ามานะคะ พร้อมที่จะให้เกียรติเราแต่รอคนนั้นนะคะ เพื่อนๆที่ผ่านมา คุณพอแล้วคุณนิ่งแล้วคุณเย็นลงนะคะ ช่วงนี้นะคะ มาดูที่ผ่านมากันสักเล็กน้อยนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลความรัก ราศีตุลลัคนาตุลหนึ่งนะ คุณอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกร นะคะ นะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ Star ชาวกุมลัคนากุม The Lover เมถุนลัคนาเมถุนธนูลัคนาธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุนที่ผ่านมา คุณพยายามจะตัดความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างนะออกไปนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ หมอลืมบอกไปว่าราศีตุลนะคะ จะได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะคะ The Magic นะคะ นะคะ The Judgment ไพ่แห่งการประกาศไพ่แห่งการตื่นรู้ไพ่แห่งการมีสติเพื่อนๆนะคะ คุณเริ่มคิดได้ละ อะไรก็ตามที่มันทุกข์ใจมานาน มันถึงเวลาที่คลี่คลายปัญหา ถึงเวลาที่เรานะเพื่อนๆนะคะ เทพเจ้ากาเบียนเป่าแต่ผลแห่งความดีนะคะ จะมาตอบแทนเราถ้าใครไม่ใช่ก็ปล่อยเขาไปเพื่อนๆนะคะ มันหลุดละจากห่วงวิบากกรรมต่างๆนะคะ 6เหรียญความรักที่ผ่านมามีคนที่เป็นผู้ให้ให้ใจให้คุณค่าให้สิ่งต่างๆแม้แต่ offer เรื่องเงินเรื่องงาน แต่ความรักไม่จำเป็นต้องร้องขอนะเพื่อนๆนะคะ เขาต้องให้เราในส่วนที่เรารู้สึกว่า คือการให้และได้รับพอๆกันมันจะทำให้ความรักยืนยาวนะคุณเริ่มชั่งใจคุณเริ่มมีสติคิดได้สิ่งที่เราทุ่มเทให้ไปทำไมเราเหนื่อยเหลือเกินนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะความรักความสัมพันธ์มันเริ่มจืดชืดเย็นชานะคะบางคนก็ไปเจอคนที่มีเจ้าของคุณก็ไม่เอานะคะเพื่อนๆคุณไม่อยากผิดศีลธรรม The Moon นะคะชาวมีนลัคนามีนความรักมันช่างอึมครึมมันช่างสับสนมันช่างซับซ้อนเหลือเกินเขามีความลับกับเรานะคะตรงนี้มีคนใหม่ๆมาแทรกในความสัมพันธ์คุณ นะคะหรือถ้าเป็นคนโสดแปลว่าเขาอาจจะมีคนอื่นนะคะเพื่อนๆนะคะที่ไม่เปิดเผยไม่ได้มีเราคนเดียวก็ได้นะคะ ตรงนี้10ดาบเหนื่อยนะบางคนจบแต่คือเจ็บแต่จบนะเหนื่อยมาเยอะสะสมมาเยอะนะคะ Emperor ชาวราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างอายุต่างศาสนากับเรานะคะตรงนี้ The Devil ชาวมังกรลัคนามังกรไพ่ใต้สำรับ7ดาบ ราศีตุลนะคะ1นะถ้าคุณให้ใครหยิบยืมเงินทองที่ผ่านมาเพื่อนๆมีโอกาสที่ได้คืนยาก นะคะไม่ว่าจะค้ำประกันอะไรให้ใครนะคะให้ใครหยิบยืมระวังนะคะจะได้คืนยากมากไพ่แห่งการชิ่งไพ่แห่งการชักดาบขึ้นมานะหรือบางคนอาจจะเสียเงินเพราะสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะของคนที่เรารักหรือญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะตรงนี้นะคะ ขึ้นมานะคะแต่ถ้าเป็นความรักแน่นอนล่ะคุณเหนื่อยเหลือเกินกับการที่คนหนึ่งโกหกหลอกลวงเราทำอะไรซ้ำๆซากๆให้เราเจ็บปวดและเสียใจเขาอาจจะ คือถ้าท่านใดที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว The Devil เนี่ยนะเป็นไพ่ของราหูเป็นไพ่ของซาตานนะเพื่อนๆกับไพ่พระเห็นไหมคะ นะคะจงมีสตินะคะเพราะคนที่เข้ามาเขาเข้ามาเพื่อให้ทำให้ครอบครัวเราพังทำให้แตกร้าวนะเพื่อนๆเข้ามาฉาบฉวยมันไม่ได้จริงจังจริงใจมาหลอกลวงนะคะตรงนี้แต่ถ้าเป็นคนโสดคุณอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแต่คุณไม่อยู่นะเพื่อนๆนะคุณเจ็บคุณเสียใจมากเลยคุณตัดจบไปนะคะตรงนี้นะคะ หรือบางท่านรอวันที่จะจบรอวันที่จะจากนะคะคุณเหนื่อยละหมดวิบากกรรมสักทีกับบางคนนะคะความรักมันคลุมเครือนะคะมันไม่ชัดเจนนะไม่เอาละชาวราศีตุลเหนื่อยกับอะไรมาเยอะนะคะเพื่อนๆกลับมาดูแลตัวเองดีกว่ากลับมารักตัวเองนะคะ มาดูกันคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะดิวหรือคนที่เป็นประเด็นนะคะเพื่อนๆมาส่องดูกันว่าตัวตนเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรก7เหรียญนะคะ4ไม้เท้า คิงถือถ้วย The Tower 8ดาบ Wheel of Fortune The Hermit 10ถ้วยนะคะ 6ไม้เท้า 2ดาบนะคะเพื่อนๆ Hierophant นะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะหมอพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะเอาคนที่มีประเด็นก่อนนะ คนที่มีประเด็นหมอว่าหนึ่งนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคย พูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันหรือจะอยู่ร่วมกันหรือบางคนก็เป็นครอบครัวเป็นครัวเรียบร้อยแล้วนะคะณตรงนี้ ความสัมพันธ์นี้นะคะหมอว่ามีคนที่ห่างออกมารอวันนะคะ8ดาบเนี่ยนะคะเกี่ยวกับ เอกสารข้อกฎหมายข้อตกลงหรือการหย่าร้างก็ได้นะคะตรงนี้นะคะรอวันตรงนี้นะคะเขาก็สับสนนะคะสับสนซับซ้อนนะคะจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นะคะตรงนี้ขึ้นมาหรือถ้าเป็นรักเกี่ยวกับ2คนอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะเป็นตัวจริงอาจจะเป็นครอบเป็นครัวเขาสับสนซับซ้อนจะคือรักพี่เสียดายน้องนะเพื่อนๆแต่คุณตัดสินใจแล้วที่จะเดินออกมา แต่ถ้าบางคู่บางกรณีนะคะคุณไปเจอใครที่เขาเป็นครอบเป็นครัวเพื่อนๆตัวนี้นะเขาเงียบเขานิ่งไปแปลว่าเขามีคนของเขานะคะตรงนี้นะคุณก็ไม่อยู่เหมือนกันแหละ แต่สถานะบางท่านที่โสดแน่นอนละค่ะคนนี้เคยเจ็บเคยพังมานะเพื่อนๆตรงนี้นะ เขาเคยเจ็บเคยพังเคยเสียใจมาแหละ นะคะคนนี้เขามุ่งเน้นเรื่องการเงินการงานอาจจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาก็ได้ที่จะให้เจอคุณเป็นเพราะโชคชะตานะเห็นไหม Wheel of Fortune ขึ้นมาทั้ง2ใบ นะคะคุณจะได้รอวันที่จะได้เจอกันสำหรับบางท่านเหมือนไพ่นางฟ้านะมันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะคนที่คุณคบคนที่คุณจะดีลเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นนะคะเพื่อนๆราศีตุลลัคนาตุลเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในถือถ้วยเพื่อนๆเขาอยากกลับมาขอโอกาสคุณนะอยากง้อขอคืนดีกับคุณนะคะตรงนี้นะ2ถ้วยนะคะ The Hermit The Emperor สี่เหรียญ The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกพ่อไม้แม่ไม้ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้หมด นะคะตรงนี้นะ Hierophant Strength นะคะ King ถือไม้เท้าเพื่อนๆไพ่ใต้สำรับเป็น6ดาบนะคะ เอาคนที่มีประเด็นกันก่อนนะคะเพื่อนๆหมอเห็นเขานะคะอันนี้ในความคิดนะคะในความรู้สึกแต่คงไม่ตรงกับทุกคนเนาะนะคะ มันเหมือนเขาอยากขอโอกาสคุณนะเขาอยากจะคืนดีกับคุณอยู่นะคะแน่นอนละไพ่พวกนี้6ไม้เท้าขึ้นมา6ไม้เท้า4ไม้เท้า10ถ้วย10เหรียญพวกนี้เป็นสภาวะที่คุณกับเขาต้องคบกันมานานอยู่กันมานานหรือมีสภาวะที่จะพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้วก็ได้เหมือนเขาอยากกลับเข้ามาเอาชนะใจคุณอีกแต่ที่ผ่านมาแน่นอนล่ะมีการจบหรือมีการพูดที่จะจบที่จะจากกันไปเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เป็นพ่อพระแม่คะ ทนเขาได้มากที่สุดดูแลเขาได้ดีที่สุดแหละแต่หมออยากบอกว่าไม่มีใคร อยู่ทนหรือทนอยู่นะคะเพื่อนๆนะฟังให้ดีแต่ไม่ได้แปลว่าความรักไม่พยายามนะมันคู่กับความพยายามแต่ถ้าพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยฝ่ายเดียว ปรับอยู่ฝ่ายเดียวมันไปไม่รอดความรักนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลช่วงนี้คุณสงบจริงๆนะไพ่พาออกมา2ใบถ้าบวชได้คุณบอกบวชไปแล้วคุณนิ่งคุณเงียบคุณอยู่ในหมวดในโซนของตัวเองสงบนิ่งนะคะไม่ฟุ้งซ่านคือตอนนี้เราต้องการธรรมะนะเพื่อจะข่มเขาเรียกว่ากล่อมจิตใจของเรานะคะเขาอยากจะ take action เขายังหวงแหนคุณนะคะเพื่อนๆนะคะตรงนี้เขาคิดว่า คือมันเหมือนว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงกับเขานั่นแหละอยู่กันมานานคบกันมานานคุณก็คือพยายามเพื่อเขาเขาก็ยังอยากพยายามอีกยังมีโอกาสยังรออยู่นะคะว่าเผื่อคุณเปลี่ยนใจ นะคะแต่ถ้าโสดนะเพื่อนๆโสดนะหมอคิดว่ามีคนที่อยากจะเข้ามาในอนาคตนะ คนคนนี้นะคะจะเข้ามาพยายามเพื่อคุณจะเข้ามาเป็นลักษณะเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรสองถ้วยอยากจะเข้ามาเพื่อเอาชนะใจคุณเห็นไหมคะไพ่ตรงนี้นะคะ ไพ่ตรงนี้ก็คือคนที่จะพยายามเพื่อเรานะคะขึ้นมาเขาอาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณอายุแตกต่างนะคะบางคนอาจจะแตกต่างกันทางด้านอายุสังคมเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็ได้นะคะแต่ว่าไม่ได้แตกแยกนะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความพยายามนะคะตรงนี้นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะแต่ว่าเขาคิดว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะคะไพ่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดแหละแต่ว่าคุณกับเขาอาจจะเคยผ่านการจบการเสียใจมามันเลยไม่รีบ ทีนี้มาดูความรักค่ะเพื่อนๆมาดูความรัก ในเดือนตุลาคม ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Emperor คุณอาจจะเจอใครสักคนที่ The Emperor นี่เป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในตัวเองไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมากกว่าคุณเขาจะเป็นสภาวะคนผู้นำเป็นคนต่างชาติเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างอายุต่างศาสนากับเราก็ได้ลูกครึ่งลูกเสี้ยวก็ได้นะคะหรือถ้าเป็นคนไทยก็คือคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศ หรือรับราชการรัฐวิสาหกิจหรือถ้ามีหน้าที่การงานคือโตหรือเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยหรือตัวเรานะเพื่อนๆช่วงนี้มั่นคงในหน้าที่การเงินการงานก็ได้นะคะ The Empress ว้าว ชาวคนโสดนะคะราศีตุลคุณจะได้พบเจอใครสักคนนะคะที่เข้ามาในความสัมพันธ์อย่างที่บอกมันคุ้มค่ากับการรอคอย Emperor กับ Empress ไพ่ Major ชุดใหญ่ขึ้นมานะคะคนคนนี้จะเข้ามา เพื่อเอาชนะใจคุณนะคะเพื่อนๆ6ไม้เท้า The Star นะคะเขาเป็นคนที่โดดเด่นนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะ10ถ้วยจะเข้ามาเติมเต็มในสภาวะครอบครัว หรือชาวราศีตุลลัคนาตุลบางคนที่มีปัญหาจริงๆด้วยอ่ะหมออ่านตามไพ่นะคะเพื่อนๆใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องความรัก นะคะความรักคนรักของคุณเขายังเห็นคุณเป็นครอบครัวจะได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะไพ่คู่ออกมานะมันขึ้นอยู่กับคุณแต่หมอแค่อ่านตามไพ่ของหมอนะคะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมานะ 3เหรียญนะคะ The Chariot The Judgment นะคะ1ไม้เท้า King ถือถ้วยนะคะ The Sun 1เหรียญ Hierophant 4ไม้เท้าเพื่อนๆนะคะ Queen ถือถ้วย ว้าว ไพ่คู่ออกมาตั้ง2ใบ <coughs> อันนี้เป็นไพ่ชุดเล็กนะคะ ชุดใหญ่ก็มา โอเค หมอพูดถึงกรณีคนโสดก่อนนะคะเพื่อนๆ คนโสดหมายถึงว่าคุณจบกับใครมานะคะ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ถาม ว่าคุณหมอคะโสดนี่หมายถึงโสด ไม่เคยมีแฟนมาหรือเปล่าหมอก็ไม่รู้นะ <laughs> เขาถาม คือหมอจะพูดอย่างนี้นะคะ หมอว่าทุกคนรู้แหละคำว่าโสดนะเพื่อนๆคือ เราอาจจะไปเราเคยมีแฟนทุกคนแหละ ถ้ามีแฟนคนเดียวแล้วเราจบทุกสิ่งทุกอย่างเรา perfect เรามีความรักที่สมบูรณ์คนเดียว เราคงไม่อยากมีคนที่สองถูกไหมคะเพื่อนๆ แสดงว่าเรามีความรักที่ผ่านมาคุณจบกับใครมาถือว่าโสดเหมือนกัน หรือคนที่โสดสนิทนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่เคยมีใคร อันนี้ก็โสดสนิทถือว่าโสดนะ พูดคนโสดก่อน คนโสดเห็นไหมคะ1เหรียญขึ้นมานะคะ ตรงนี้ขึ้นมา คนโสดมีโอกาสนะคะ เพื่อนๆ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีใครสักคนหยิบยื่นโอกาสให้ดีให้เรามือจากพระเจ้านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพา The Judgment อาจจะเป็นคนที่เคยสร้างกุศลผลบุญร่วมกับคุณมา หรือแม้แต่เป็นคนที่คุณเคยห่างเหินกันมา อาจจะเป็นคนที่เคยอยู่กันเป็นครอบครัวก็ได้นะเพื่อนๆสถานะแฟนสถานะครอบครัว คนที่คบกันมานาน ถ้าเป็นคู่กันแล้วหมอพูดตามไพ่เลยนะคะ บางคนอธิษฐานขอพรนะคะ ถ้าคู่กันแล้วจะได้กลับมาเติมเต็มกับครอบครัว มีการปรับมีการเปลี่ยนมีการ balance ใหม่ มีการเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เป็นครอบเป็นครัว ความสุขความสมหวังอยู่ข้างคุณนะคะ เพื่อนๆนะ ตรงนี้ขึ้นมาแต่คุณไม่รีบนะ อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาพวกคุณจะแก้ไขปัญหา จะเรียนรู้กันใหม่ จะปรับตัว จะปรับจูนกันใหม่นะคะ ตรงนี้นะ ความรักตั้งอยู่บนพื้นฐานของการไม่ผิดศีลธรรมข้อ3นะคะ เพื่อนๆหมายถึงนะคะ ที่จริงก็ไม่ผิดทั้งข้อ5 คือ5ข้อนั่นแหละ แต่ว่าความรักครองเรือนคือไม่ผิดศีลข้อ3กาเมนะคะ ตรงนี้ หรือ Hierophant คือการเมตตาให้อภัย แล้วก็กลับมาคืนดี ส่วนคนที่ทำผิดทำพลาดนะคะเพื่อนๆ The Judgment มันเป็นวิบากกรรมนะคะ ตรงนี้คุณจะไม่ทำผิดทำพลาดอีกนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้คุณจะดูผลการกระทำเป็นละ ครอบครัวจะได้กลับมารวมตัวกันกับครอบครัวก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้นะ แต่ถ้าคนโสดเพื่อนๆคุณจะได้พบรัก จากแดนไกล เป็นคนไกลหรือคนเดินทางบ่อยก็ได้ หรือคนต่างประเทศลูกครึ่งลูกเสี้ยว นะคะ หรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานโต แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณดูผลการกระทำเป็นหลักคุณไม่รีบนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะไพ่คู่ออกมาคนนี้ เป็นคนที่เคยสร้างบุญเกื้อหนุนกันมานะคะ ที่พบเจอนะคะ ตรงนี้คุณหมั่นไหว้พระสวดมนต์คนที่เป็นคู่เห็นไหมคะ ออกมาตั้ง2คู่นะคะ The Sun เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเป็นดวงดาวโดดเด่นก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาเกื้อกูลคุณ offer คุณได้คบกันระยะยาว ได้เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเราอาจจะเข้ามาทางสายเพื่อนสายงาน คือเอาง่ายๆเรามองตาแล้วเข้าใจไม่ว่าโชคชะตานำพานะคะคุณจะได้พบนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะรออีกนิดนึงนะคะคนที่จะเข้ามาเคลียร์ใจและชัดเจนนะคุณนะคะตรงนี้ นะคะทีนี้หมอขอดูเลขเด่นเลขมงคล นะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ The Sun นะคะขึ้นมาเลย3ไม้เท้า4ไม้เท้านะคะ เลข9นะคะ เด็กถือดาบโอเคค่ะ หมอเห็นมีเลข9นะคะหรือ เลข6ก็ได้นะคุณชอบกับอะไรนะคะคุณไปจับใส่นะคะเพื่อนๆที่เห็นนะคะตรงนี้ แต่ว่าหมอเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือมีเลข1กับเลข9นะคะหรือเลขทะเบียนรถของคุณเลขที่บ้านก็ได้นะคะ โอเคหมอขอไพ่แนะนำนะคะไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง ชาวราศีตุลลัคนาตุล คิงถือไม้เท้า คุณบอกว่าช่วงนี้คุณสนใจเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษ8เหรียญการเงินการทองมั่นคงมากๆมีเสน่ห์นะคะราศีตุลลัคนาตุลนะคะช่วงนี้เดมเพลสค่ะเพื่อนๆ คุณยืนหนึ่งอยู่แล้วล่ะค่ะ คุณไม่ตามละคุณ ไม่ง้อใครไพ่ขึ้นมาแบบนี้จริงๆนะคะ โอเคเนี่ยไพ่ Hermit ขึ้นมาโอเค6ถ้วยเพื่อนๆนะคะใครก็ตามที่เคยห่างเหินหมอว่ามีคนบางคนจะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะวันเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้คุณนิ่งแล้วเขามาขอโอกาสนะเพื่อนๆคุณมีเสน่ห์ด้วยมีทั้งคนใหม่และคนเดิมแต่คุณไม่ได้รีบนะดูนะ8เหรียญคือ คุณสนใจเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะคะแต่คนที่เข้ามานะคะเนี่ยนะคะพร้อมที่จะเข้ามานะคะคุณจะดูถึงความพยายามของใครสักคนเป็นหลักคุณจะดูของความตั้งใจของเขาจริงๆจังๆคุณไม่เอาและคำพูดที่สวยหรูนะคะตรงนี้ขึ้นมาเพราะคุณรักตัวเองมากๆเพราะไพ่เราไปเอ็มเพรสนะคะเรายืนหนึ่งเนาะนะคะเราสง่างาม เราพอและกับการที่ตามใครและเหนื่อยเพื่อผู้อื่นนะคะเพื่อนๆตรงนี้ ขอบคุณมากมายราศีตุลลัคนาตุลนะคะดูดวงส่วนตัวกับหมอมินช่วงนี้คิวหมอยาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆนะคะ คุณพร้อมที่จะต้องรอคิวนะคะถึงทักเข้ามานะคะเพื่อนๆทักเข้ามาแล้วนะคะจะมีแอดมินนะคะก็คือแฟนหมอนะคะคอยตอบแต่ถ้าตอบช้าก็คือหมอทำงานคนเดียวขออภัยด้วยแต่ถ้าไม่ตอบมันมีนะคะเพื่อนๆไลน์หมอไม่เด้งเลยนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ ID ไลน์หมออยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ